สวัสดีครับเราให้ดูพลอยน้ำเงินไพลิน สีน้ำเงินสวยนะครับสวย ดูแล้วเพลินนะครับผมส่งดูมาเป็นหลายชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ชอบนะครับเป็นของแท้เรารู้ว่าของแท้เราชอบถ้าเป็นของเทียมเนี่ย ของไม่แท้นี่หมดกำลังใจที่จะถ่ายไปนานแต่มายกแรกเราคือไม่สนใจอยู่แล้วกับของเทียม อันนี้เป็นพลอยแท้มีลายเส้นนะครับเราก็ ดูตามลายเส้นนะครับ ของเทียมของแท้ ของแท้ดูไม่ยากของเทียมก็ดูไม่ยากถ้าเราอยู่ในวงการพลอยนะครับ เม็ดนี้ดูก็ หลังนิ้ว ก็สวยนะครับ นี่ครับเป็นพลอยที่ สวยงามจริงๆครับสวยงามอย่าบอกใครนะครับ สวยงามมากสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรีครับเป็น ผู้ที่อยู่ในวงการพลอยมานานแล้วก็ ตอนนี้เราก็ ต้องการทุนที่จะไปทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับมีเส้นน้ำเห็นไหมครับ ขอบอมเขียวอยู่นิดๆนะครับพลอยธรรมชาตินะครับ ขอบล่างนะครับอมเขียวนิดๆนะครับแลบเขียวครับสวยนะครับสวย